สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งกันเนาะ หวยลาวเนาะ แนวทางลาวเนาะค่ะเนาะ มาดูผลกันนะคะ วันนี้ของวันที่ 26 เมษายน 2564 หวยลาวพัฒนานะคะ น้องหวึ่งก็ให้ไปเด็ดตัวเดียวเลยนะคะ <laughs> ให้ 4 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รูดที่ 4 นะคะ มาดูผลนะคะพี่น้องจ๋า น้องหวึ่งก็จะสรุปผล 4 ตัวเนาะ 4 ตัว บนออก 018 ข้างล่างออก 40 40 เข้าตรงๆ เลยนะคะพี่น้องจ๋า เข้าตรงๆ เลยนะคะ ส่วน 3 ตัวน้องหวึ่งก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เข้าเฉพาะล่าง 40 ตรงๆ นะคะ มาย้อนดูนะคะ ย้อนดูน้องหวึ่งให้งวดที่แล้วก็ให้ 9 เม็ดเดียวนะคะ ให้รูด 9 น้องหวึ่งก็เข้า 94 ตรงๆ นะคะ พี่น้องค่ะ ย้อนดูได้นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตร 1 สูตรเม็ดเดียวของน้องหวึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เม็ดเดียวนะคะ เข้าตรงๆ นะคะ เนี่ย 40 ก็เข้าตรงๆ แล้วก็ 94 ก็ตรงๆ นะคะ เข้าทั้งล่าง เข้าล่างทั้งสองเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นมีกำลังใจทำแนวทางออกหวยลาวพัฒนาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องชมเนาะ นำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง ลุ้นนะคะ ลุ้นของวันที่เท่าไหร่เนาะพี่น้อง วันที่ 30 ใช่ไหมคะ ลุ้นของวันที่ 29 เนาะ ออกจันทร์กับพฤหัสพี่น้องจ๋า น้องหวึ่งก็หลงวันแล้ว วันนี้ก็จะมาสรุปอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวงวดต่อไปก็กดติดตามน้องหวึ่งไว้นะคะ น้องหวึ่งก็ให้เม็ดเดียวแบบนี้แหละค่ะ สุดท้ายนี้น้องหวึ่งก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรวยๆ เฮงๆ นะคะ ไว้เจอกันงวดหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องหวึ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ